พาคิน เอ๊ะ ย่าไม่อยู่ ย่าไปทำบุญ ว้าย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  <laughs> เดี๋ยวตกมา เดี๋ยวตกนะครับ ไหนมีของเล่นอะไรบ้างครับ อ้าวอ้าวอ้าวสนละสนละ เดี๋ยวหงายเงือบ คินครับ เอ๊ะ สวัสดีครับ ผมชื่อพาคิน หนึ่งวันสำหรับการเลี้ยงพาคินนะคะ วันนี้พาคิน จะเล่นอย่างเดียว จะเล่นอย่างเดียว กันตกเรียบร้อยคราวนี้พาคินก็เล่นคนเดียวได้ ใช่ไหม ใช่ไหม เอ้า <laughs> เอาอย่างนี้สิครับ ครับ เล่น Pop It ครับ จะเล่นหรือจะกินครับ เล่นเป็นไหมครับ Pop It Pop It ตึก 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 Pop It อ่ะ Pop It ตักตัก Pop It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  ของพี่มิลิน